หากวันนั้นผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักชีวิตผมคงจะดีกว่านี้ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งที่เขามีความฝันอยากจะเป็นยูทูบเบอร์แต่เมื่อเขาเติบใหญ่เขากลับกลายเป็นวิศวกรวิศวกรเป็นอาชีพที่ดีวิศวกรเป็นอาชีพที่มีเกียรติวิศวกรเป็นอาชีพที่สูงส่งสำหรับใครบางคนแต่หากในใจลึกๆของเด็กคนนี้นั้นเขากลับมองว่าอาชีพนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้รักและเขาไม่ได้หลงไหลมันอย่างจริงจังอะไรล่ะครับที่เป็นสิ่งที่พรากความฝันของเขาจากการเป็นยูทูบเบอร์อะไรล่ะครับคือสิ่งที่นำพาเขามายังจุดนี้อะไรล่ะครับคือสิ่งที่นำพาเขาไปยังสิ่งที่ไม่ใช่ความฝันของเขาและสิ่งสิ่งนั้นก็คือสภาพแวดล้อมรอบข้างตัวเขาผู้คนที่เขาอยู่ด้วยผู้คนที่เขาแชร์ความฝันให้เขาผู้คนที่เขาแชร์ความฝันให้ฟังคุณเชื่อหรือไม่ว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จว่าคุณอยากจะทำตามความฝันอันแท้จริงของคุณคุณจงอย่าพูดคุณจงอย่าบอกความฝันของคุณคุณจงเก็บมันไว้ลึกลงข้างในจิตใจคุณจงเก็บมันไว้ในเซฟที่ดีที่สุดคุณจงล็อกมันไว้ด้วยกุญแจที่หนาแน่นที่สุดคุณจงอย่ากล่าวอย่าบอกให้ใครได้ฟังเพราะความฝันของคุณจะโดนกัดกินดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเอาไว้อเสวนาจะพาลานังถ้าอยากได้ดีเลิกคบเฮียผู้กองเบนบอกมาเฮียในที่นี้คือคนที่ไม่รู้คนที่มั่วซั่วคนที่ไม่เคยทำอะไรที่สำเร็จคนที่ไม่เคยร่ำรวยจริงๆคนที่คิดว่าตัวเขาเองนั้นทำไม่ได้จึงมาบอกคนอื่นว่ามึงทำไม่ได้ไอ้ส้นตีน ที่จริงมึงทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่มึงทำไม่ได้บนโลกนี้มึงอย่าไปพูดความฝันที่สูงส่งของมึงให้พวกนั้นฟังมึงอย่าไปพูดให้มันฟัง และผมว่าเรื่องนี้มันน่าเศร้าตรงที่คุณคือเด็กคนนั้นผมแมนนักสร้างแรงบันดาลใจ